มาเด้อ มาเด้อ วันนี้ยายวันจะแก๋งจิ๊นใส่ผักกาดจ้อนนะคะ ผักกาดจ้อนก็ยังงาม อ่อนๆ นี่ก็ อันนี้รถ แป๋งรถ ซ่อมรถ โอ้ เสียงดัง เอาจิ๊นลง <laughs> จิ๊นกับผักกาดไก๋กั๋นลำเนาะทุกคน เออ น้ำพริกก็ต๋ำแล้วนะ เดี๋ยวยายวันจะตั้งน้ำคั่วอันนี้ก่อน คั่วน้ำพริกก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะเอาจิ๊นลงคั่วตวย มาเด้อ มาแก๋งจิ๊นกั๋น แก๋งจิ๊น แก๋งจิ๊น น้ำเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้น้ำพริกลงคั่ว บ่ได้คั่วน้ำมันเด้อ คั่วน้ำบ่ได้นะ ตามด้วยน้ำล้างครก คั่วน้ำพริกก่อน มันเดือดแล้ว เดี๋ยวยายวันจะเอาจิ๊นเข้าคั่วตวย เดือดแล้ว ยายวันจะจิ๊นลงคั่ว ค่ะ คั่วนะคะ คั่วกับน้ำพริก คั่วหื้อจิ๊นมันสุก โอ้ย ฮ้อน คั่วก่อน คั่วมันสุกนะคะ สุกเดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาน้ำใส่อ่อม เราจะเอาน้ำใส่อ่อม จิ๊นมัน อันนี้หื้อมันเหนียวหน้อย อ่อมก่อน อ่อมไว้